ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ BAY PITIPHAT นะครับ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงบ้านพี่บุ้งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะไปที่บ้านเพื่อนผมก่อนนะครับ คือต้องขอโทษเรื่องลมด้วยนะครับ คือผมยังไม่ได้ต่อไมค์แยกนะครับ คือเลยต้องเอามาพากย์เสียงจากข้างนอกเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำผมก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับ ใครขับรถแถวนี้นี่ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีรถอาจจะสวนเลนมาได้นะครับ โอเค ถึงบ้านเพื่อนผมแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองเข้าไปเรียกดูในบ้านดูนะครับ
Un.
ครับ ตอนนี้เพื่อนก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนนำไปบ้านพี่บุ้งกันเลยนะครับ ตอนแรกผมนัดแกไว้ว่าจะไปช่วงเช้านะฮะ แต่สุดท้ายผมติดภารกิจเลยได้มาตอนเย็นแทน ไม่รู้ว่า แกอยู่บ้านเปล่า เดี๋ยวลองให้เพื่อนหาดู
Mana Jono nah? Mai lo.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจอดรถแล้วก็เริ่มจัดของแล้วก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์รถพี่บุ้งกันนะครับ ว่าแกมีกี่คันแล้วก็ มีรถอะไรบ้างนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่ในช่องของ BAY PITIPHAT นะครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่บุ้งนะครับ กับ รถรุ่นนี้นะครับ ใครเคยเห็นบ้างครับ ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรพี่บุ้ง
Honda Blackbird ครับ
อ๋อ นี่แล้วมันปีอะไรครับพี่
ประมาณ 97 ถึง 98 ครับ
เรามาดูรอบๆรถก่อนนะครับ คันนี้มีทะเบียนไหมครับ
มีครับทะเบียนเทครับคันนี้
แท้เลย
ครับโอนขนส่งได้เลยครับ
แล้วกว่าพี่จะได้มานี่ ตอนนั้นพี่ไปซื้อมายังไงครับ
ซื้อซากมาครับทำหมดไปเยอะแล้ว
ทำหมดไปเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับ
ครับ
แล้วก็คันนี้ใช้ระยะเวลาซ่อมไปนานไหมครับ
ประมาณ2 เดือนได้ครับ
2 เดือนกว่า โอเค ตอนนี้มีทะเบียนพร้อมแล้วนะครับ
ครับเปลี่ยนเครื่องใหม่มานะครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่มายกลูกเลย ระบบไฟใหม่หมดครับ โครงกับล้ออย่างเดียวของเดิมครับนอกนั้นเปลี่ยนใหม่หมด
ได้ข่าวว่าพี่บุ้งเคยมี Blackbird คันก่อนหน้านี้นะครับ สีขาว ถ้าใคร
ใช่ ไปโดนจับนะครับ ไปโดนจับสรรพสามิตมาครับ
<laughs> นี่คือตัวจริงนะครับ เคยผ่านเรื่องรถพวกนี้มานะครับ ตอนนั้นไปโดนจับที่ไหนครับพี่
ที่นครครับ
ที่นครเป็นเรื่องอยู่พักหนึ่งนะครับ มีคนแชร์กันอยู่
ขึ้นศาลครับ ขึ้นศาล
ใช่ หมดไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น
400,000 กว่าครับ
<laughs> แล้วได้รถคืนไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดที่หน้าจอก็ได้ครับ นี่คันนี้มันเป็นระบบหัวฉีดหรือคา
คาบูครับคาบู
บูครับ โอเค เป็นคาบูนะครับ ฟังเสียงก่อนก็ได้ โอเค ยังไม่ได้ฟังเสียงเลย ท่อนี้เปลี่ยนมาเท่าไหร่พี่
เกิดมากี่บาทดีครับ
<laughs> กล้าบอกไหม
ได้ครับเปลี่ยนมา10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทครับ โยชิมุระ โอเค เดี๋ยวให้พี่บุ้งเบิ้ลให้ดูหน่อยแล้วกัน
ได้
โอเคครับต่อมา จะเป็น ราคาของที่พี่บุ้งแต่งไปทั้งหมดนะครับ อย่าเรียกว่าแต่งเลยครับเรียกว่าเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะรถนี้มันเก่าแล้วครับ แต่ว่านี่พี่บุ้งรักมากเลยครับ Blackbird คันนี้ เริ่มจาก ราคาเครื่องครับพี่ตอนนั้นยกลูกไปเท่าไหร่ครับ
30,000ประมาณ 38,000ครับ
38,000นะครับแล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่ว่าเปลี่ยนจากตอนซื้อซากมาครับ
สายไฟครับ สายไฟทั้งคัน สายไฟทั้งคัน 3,000 กว่าครับ
แล้วซื้อเครื่องมา
ก็
ซื้อเครื่องมามีทะเบียนใช่ไหมพี่
มีครับมีเอกสารอินวอยเครื่องมาครับ
ครับถูกกฎหมายหมดเลยนะครับ
ถูกครับแล้วก็แผ่นชาร์จ ประมาณ 2,000 ครับ
แผ่นชาร์จ 2,000 นะครับ
ครับแล้วก็คาบู 4,500 ครับ
อาบู 4,500 นะครับ
ครับ แล้วก็ไส้กรองอากาศแท้ครับ
ใส่กรองอากาศแท้
3,000 กว่าครับ
รถคันนี้ไปทำที่ร้านใครครับพี่
ร้านณรงค์ครับณรงค์เซอร์วิส
โอเคครับละ
สิงหนครครับ
ของแต่งรอบคันคร่าวๆครับพี่มีได้ใส่อะไรไปบ้างหรือเปล่า
ตัวตัดลมครับ ตัวตัดลมนี่
โอ้ ครับ
500ครับซื้อมา
<laughs>
500
วัยรุ่นก็ใส่กันอยู่นะครับ
แล้วก็ ครอบไฟเลี้ยวครับ ลาซาด้าครับ556 บาทครับ
ตรงของ Blackbird เลยไหมครับ
ตรงครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วก็ปั๊มเบรกนิชชินครับ
ปั๊มเบรกนิชชินตัวนี้เป็นของอะไรพอทราบไหมครับ
ของ ZX9 ครับ
ZX9
ขอเข้ามาครับอันนี้
<laughs>
ZX9 ครับแต่ไม่ได้ซื้อมาขอเข้ามาครับอันนี้
แล้วต้องแลกมากี่ขวดครับพี่ <laughs> ต้องแลกมากี่ขวดครับ
<laughs> สองกลมครับ
2 กลมนะครับ
แล้วก็กันลมครับลาซาด้าเหมือนกัน
กันล้มนะครับลาซาด้านี่ข้างนี้ก็มีนะครับ
200 กว่าบาทครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่ไฟ
แล้วก็เพิ่มสปอตไลท์
สปอตไลท์
คู่ละ300 กว่าครับ
ตัวนี้ยังติดอยู่ไหมครับ
ติดครับ
โอเคเดี๋ยวพี่บุ้งเปิดให้ดูหน่อย โอเค ตอนกลางคืนโอ้ มีหลายระดับเลย ตอนกลางคืนเห็นชัดไหมครับ
ชัดครับ ชัดมาก
โอเคมีส่วนไหนอีกบ้างไหมครับ เมื่อกี้ท่อเราถามไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นป้ายของ
สตูลครับ
สตูลนะครับ
ทะเบียนขาดครับแต่ยังไม่ได้ต่อครับ
แต่เป็นทะเบียนแท้นะครับไม่ใช่รถอินวอยสรรพสามิตนะครับ
ครับ
คันนี้ตรวจเช็คได้เลยใช่ไหมพี่
ได้เลยครับได้เลย
เขาทำมาจนครบแล้วนะครับรถถูกกฎหมายพอรถพวกนี้มัน สรรพสามิตเยอะใช่ไหม
ใช่มันอยู่ยากครับส่วนมากทะเบียนสวมครับ
<laughs> นี่ครับ
ทะเบียนโอนนอกครับ
ของแท้มันต้องคันนี้นะครับเพราะพี่บุ้งก็เคยผ่านสรรพสามิตมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายังมีรถอีกหลายคันเลยนะครับของพี่บุ้ง ตอนนี้ทีมงานผมเองครับ บ๊ายบายนะครับ
ครับ
<laughs> คันนี้เป็นรถของพี่บุ้งเองเลยไหมครับ
ใช่ครับ
ทุกคันเลยหรือเปล่าครับ
ทุกคันครับ
นี่เห็นไหม คันนี้ CBR
650ครับ
650
ครับ
ตัวใหม่นะครับ
ตัวใหม่ครับ 2019ครับ
ตัว R ซื้อมานานแล้วครับตัวนี้เนี่ย
ซื้อมาประมาณช่วง ต้นปีที่แล้วครับ
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกนะครับ มาดูฮายา ตัวสองคันนี้ปีอะไรครับพี่
คันนี้ปีประมาณ 2000 ครับ
ปี2000แล้วคันแดงนู่นครับ
ครับ ประมาณ 2007 ครับ
2007โน่นด้วยครับโฉมมันคล้ายกันนะครับ มันมาเปลี่ยนโฉมตอนปีไหนครับพี่
08 ครับ
08นะครับมันจะเปลี่ยนโฉมสองคันนี้มันหน้าตามันคล้ายกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ CB 1000 R นะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็น หน้าไฟหน้ามันไม่ใช่ของมันใช่ไหม
ไม่ใช่ของเดิมครับแปลงมาครับเพราะมันหาไม่ได้ของเดิม
เอง มันหายากแล้ว
ใช่ครับ
ยังมีเวอร์ซิสอีกคันหนึ่งนะครับอยู่ในโรงรถนี่เยอะมากเลยครับ รวมๆแล้วประมาณ6คันนะครับ อยากถามว่า ขับหมดไหมพี่5-6 คันขับพร้อมกันไหวไหม
ไม่ไหวครับไม่หมดนี่มาดูคันนี้ครับฝุ่นทั้งนั้นเลยครับ
เห็นไหมครับจอดนี่
นี่ครับ นี่ดูฝุ่นได้เลยครับ
นะ ขับไม่ทันเลยนะครับ แหม่ รถพวกนี้ ไม่คิดว่าจะขายบ้างครับพี่
ขายครับ
ขายครับ แล้วมีพอบอกราคาได้ไหมครับ
ได้ครับเอาคันไหนก่อนดีครับ
พี่บุ้งสนใจขายคันไหนอยู่บ้างหรือขายทุกคันเลย
ขาย3คันนี้ครับ
โอเค3คันนี้นะครับมีฮายา
ฮายาบุสะปี 2000
บุสะปี 2000
ครับแล้วก็ ฮายาบุสะปี 2007
ครับ
แล้วก็ CB 1000 R ปี 2012
โอเคแต่ว่าไฟหน้าไม่ใช่ของเดิมนะครับ
ไม่ใช่ของเดิมครับ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆไปก่อน